นี่แหละครับที่เขาว่าเลือกเว็บดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่หน้าเว็บของ789 Step นะ ก็เล่นมายังไม่ถึง3นาทีนะครับ เน้นๆครับผมทำเงินไปที่999บาทครับโอ้โหแล้วเลขโคตรสวยเลยนะ
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องของ OLE MVP นะครับเกมสล็อตที่ผมจะมาเล่นวันนี้นะครับผมเป็นสล็อตที่มีชื่อว่า Cleopatra นะ เกมนี้ก็จะอยู่ในค่ายของ PG นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ทุนที่เอามาในคลิปนี้นะครับผมมีอยู่ที่500บาทนะ ช่วงเวลาที่ผมเล่นนะครับตอนนี้ 01:16 น.นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะทำการซื้อฟีเจอร์ให้ได้ดูกันนะครับ มา เรามาเริ่มกันที่ราคา150 บาทก่อนนะครับผม เทคนิคการซื้อฟีเจอร์ของผมก็คือ1ใน3ยังไงก็ต้องทำกำไรให้ได้นะครับก็คือ เราจะซื้อในราคาที่ <laughs> เราจะซื้อในราคาที่เราสามารถ มีโอกาสซื้อได้ถึง3ครั้งนะครับผม โอ้โหมาถึงก็ fail ครับรู้เหลือง โอ้เริ่มต้นได้ไม่ดีเลยว่ะ โอเคเพิ่มราคาเลยครับผมเป็นราคา225 บาทนะ หัวร้อนนะ <laughs> ไม่ใช่อะไร คือมันถึงอ่ะ ลุ้นบวกอ่ะมันก็ลงดำเลยไงมันแบบ มันเซ็งนะจริงๆมันต้องแบบนี้ดิวะ บวก2แล้วครับ แล้วดอกนี้ยังไงบวก3ครับผม พอครับผม จริงต้องพอนะ ไม่ลุ้นนะครับผมบวก4นะเพราะว่าเริ่มต้นมาไม่ดีเท่าไหร่นะ ไม่กล้าไปบวก4ครับ ถ้าให้แนะนำเนี่ยบวก3ก็กำลังโอเคนะผมว่านะ หรือบางคนไม่อยากเสี่ยงโชคก็สามารถกดเริ่มเกมได้เลยนะ มาทีนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะทำเงินได้เท่าไหร่นะครับสำหรับการซื้อฟีเจอร์ครั้งนี้นะ ตอนนี้คูณ10ไปแล้วครับผมโอ้โหแล้ววายเพียบเลยนะ ทำเงินไปที่24 บาทครับผมสำหรับโบนัสก้อนแรกของเราโอ้โหแล้วรูปนี้จ่ายแพงสุดด้วยครับ ไหลไปยาวๆครับผมรูปนี้นะ มือไม่เอา scatter ยังดีครับผมยังไหลอยู่นะ สวยงามครับ โอ้โหกำไรเน้นๆบอกเลยนะถ้าผมได้รูปนี้นะ โอ้โห นี่แหละครับที่เขาว่าเลือกเว็บดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่หน้าเว็บของ789 Step นะ ก็เล่นมายังไม่ถึง3นาทีเลยครับ <laughs> เน้นๆครับผมทำเงินไปที่999 บาทครับโอ้โหแล้วเลขโคตรสวยเลยนะ ตอง9ไปเลยครับผมกำไรเน้นๆนะตอนนี้ เหลือหมุนอีก5ครั้งครับไปลุ้นกันต่อครับเลข10ว่าไงโอ้โหไม่ได้นะได้เป็น scatter แทนครับแล้วก็ ไม่สามารถทำอะไรได้ครับผมสำหรับ scatter นะ ดอกนี้ทำเงินไปที่เท่าไหร่ครับ คูณ 43 เลยนะ ทำเงินไปที่ 361 บาทครับ ก็ยิ่งคูณเยอะก็ยิ่งทำเงินได้เยอะนะครับผม ยิ่งไหลยาวก็ โอ้โห เป็นมหาเศรษฐีอะถ้าไหลยาวอะคูณแบบหลักร้อยอะ จริงๆนะสำหรับเกมนี้ เคนำโชคครับ เคเต็มกระดานแบบนี้ ไหลไปยาวๆลูก สวยงามอย่าเพิ่งหยุด โอ้โห หยุดละ สำหรับตัว K นะครับผมทำเงินไปที่เท่าไหร่ 512 บาทครับ โอ้โห เน้นๆครับผม เหลือหมุนอีก2ครั้งครับ หมุนครั้งสุดท้ายครับผม โอเค free spin 10 ครั้งเราทำเงินไปที่ 1,902 บาทครับ ก็โอ้โห กำไรเน้นๆนะ ทุนมา 500 ตอนนี้กำไรมา 1,500 รวมกันเป็น 2,000 บาทนะ ถ้าให้ผมแนะนำก็คงต้องถอนนะครับผม ถ้ารู้จักพอ ก็จะได้กินยาวๆนะครับผม แต่ถ้าเราโลภก็ได้กินสั้นๆแน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวขอฟื้นไปหน่อยนิดนึงนะ จัดไม้หนักเลย ราคานี้ก็ถือว่าหนักพอตัวนะ 450 บาทครับผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะสำหรับ ช่วงนี้นะ <laughs> ช่วงที่ฝืนเนี่ย โอ้โห มาหน้านี้อีกแล้วผม มา ขอเถอะ ขอเถอะ โอ้โห ไม่ได้ขอแบบนี้ โอ้โห คือตกสีดำนี่เฟลเลยนะ เสียเงินไปฟรีๆเลยครับ 450 บาทเมื่อกี้ โอ้โห เหมือนเอาเงินมาทิ้งว่ะ โอเค ซื้อไปที่ราคา 75 บาทครับ คือถ้ารอบนี้ตกดำอีกอะผมจะพอนะ ผมจะไม่ฝืนละ เหมือนว่า มันจะไม่ให้ผมแล้วนะ ผมคงต้องพอแค่นี้นะ เหมือนตัวเกมจะให้ผมมาแค่นี้นะ ยังรอดอยู่เว้ย ต่อบวก3เลย โห เรียบร้อยครับ พอครับผม ตัวเกมให้เรามาแค่นี้นะ เราก็เอาแค่นี้ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ